สวัสดีค่ะพบกับช่องSomYing Channel นะคะ วันนี้นะคะหนูจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิว MG4 รุ่น D กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นรถที่ยอดนิยมแล้วก็ขายดีมากๆในตอนนี้นะคะ และรถด้านหลังของน้องหญิงเนี่ยเป็นรถ MG4 ที่ประกอบในไทยนะคะ เป็นรุ่น D ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 79,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ และคันนี้นะคะเป็นรถของพี่สุภชนหรือว่าพี่อนุมาตนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดน่านเลยนะคะ มารับรถคันนี้ เดี๋ยวน้องหญิงเก็บภาพบรรยากาศการรับรถมาให้ชมกันท้ายคลิปนะคะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยพี่ยานุมาตหรือว่าพี่สุภชนเนี่ยเจอน้องหญิงจากช่องทาง YouTube นะคะแล้วก็ได้สั่งจองรถคันนี้มา เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้เนี่ยจะตกแต่งอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ชุดแต่งของเขาเนี่ยจะหน้าตาแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยชุดแต่งอโมทิสลัมกานะคะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็เป็นสีเทาตัดด้านล่างแบบนี้เป็นสีด้านนะคะสำหรับด้านข้างของรถยนต์ MG4 D คันนี้นะคะยังคงเป็นล้อแม็กหรือว่าล้ออลลอยที่มีฝาครอบสี two-tone แบบนี้นะคะ ขนาดยางของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 215/50 R17 นั่นเองค่ะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ คันนี้ใส่ชุดแต่งอโมทิสลัมกา มีสติกเกอร์อโมทิสลัมกามาให้แบบนี้ค่ะ และรถคันนี้นะคะ พี่สุภชนเลือกเป็นฟิล์ม Ramina EVS Blue ซึ่งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ นวัตกรรมใหม่ของตัว Ramina ของเขาเลย เขาออกแบบมาเพื่อปกป้องรถยนต์ EV โดยเฉพาะเลยนะคะ คันนี้นี่พี่สุชนเลือกเป็นบานหน้า 40%รอบคันเนี่ย 60%นะคะ ซึ่งฟิล์มเนี่ยน้องหญิงมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบรนด์เลยนะคะ เป็นฟิล์มชั้นนำทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นวีคูรามิน่าบราวฟุงแล้วก็ตัว Ultimate Ceramic นั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเองได้เลยนะคะ ด้านถัดมาค่ะ น้องหญิงก็ติดตั้งเป็นคิ้วกันสาด4บานให้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นชิ้นสเกิร์ตซ้ายขวาค่ะ จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเทาด้านๆของตัวอโมทิสลัมกาของเขาแบบนี้ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันต่อค่ะ สำหรับด้านหลังค่ะชุดแต่งอโมทิสที่หญิงได้บอกไปตรงต้นคลิปนะคะ ว่ามีทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ นี่เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ซึ่งเป็นชุดแต่งของอโมทิสลัมกาของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งชุดแต่งเนี่ยมีสเกิร์ตรอบคันทั้งหมด 4 ชิ้น บวกกับสปอยเลอร์อีก 1 ชิ้นนะคะ สปอยเลอร์จะเป็นของเทียบหรือว่าของซับตัวอโมทิสลัมกาของเขานั่นเองค่ะ แล้วตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยยังคงเว้นตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ที่มากับรถไว้ให้ด้วยนะคะ กระจกบานลมหลังมีตัวไร้ฝ้าให้และรุ่นประกอบไทยค่ะ จุดสังเกตจะมีตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้แบบนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีไฟท้ายแค่ซ้ายขวาตรงนี้ก็จะเป็น dark tail สีดำแบบนี้ให้ และรุ่น D ประกอบไทยจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ หรือว่ากล้องถอยให้แล้วนะคะ มาจากโรงงานเลยลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารุ่น D น้องหญิงแนะนำเลยค่ะ ไม่ต้องใช้งบที่สูงมากรุ่นนี้เนี่ย เหมาะสมในการใช้งานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 5 เป็นสเกิร์ต รอบคันด้านหลังนะคะ ชิ้นสุดท้ายที่เป็นชิ้นงานของอโมทิสลัมกาชิ้นใหญ่แบบนี้เป็นสีดำเงาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำด้านหรือว่าสีเทาด้านแบบนี้นะคะ ของอโมทิสลัมกาและที่สำคัญนะคะน้องหญิงยังคงติดตั้งเป็นประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม KICKSENSOR ให้ลูกค้าด้วยค่ะ แบบนี้เลยค่ะสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ ซึ่งประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยสามารถเปิดได้ 4 วิธีนะคะมีเป็นจากรีโมทค่ะ ประตูท้ายไฟฟ้าเอง KICKSENSOR แล้วก็จากปุ่ม ปลดล็อกด้านในนั่นเองนะคะ และด้านหลังค่ะ น้องหญิงก็คืนเป็นตัวโช้คเก่าให้นะคะ ซึ่งโช้คเก่าเนี่ยจะเป็นโช้คเล็กๆ น้องหญิงก็เปลี่ยนเป็นโช้คไฟฟ้าแบบนี้ให้ขนาดใหญ่แบบนี้ให้นะคะ แล้วก็คืนโช้คเก่า แล้วก็มีตู้ home charge นะคะสำหรับ MG4 รุ่นใหม่ที่ประกอบในไทยเนี่ยก็จะมีตู้ home charge ไปให้แล้วทุกรุ่นนะคะ พร้อมติดสิทธิ์ติดตั้งให้เลย แล้วก็มาพร้อมกับตัวสายชาร์จฉุกเฉินหรือสายชาร์จ Emergency ให้แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังน้องหญิงยังคงใส่เป็นถาดปูท้ายให้นะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะมี เป็นชุดปะยางนะคะ แล้วก็ชุดเติมลมยางให้แบบนี้ แล้วก็ป้ายสามเหลี่ยมให้ค่ะ สำหรับด้านในไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสารของรุ่น MG4 รุ่น D นะคะ จะเป็นภายในโทนสีดำค่ะ แล้วก็ทั้งคันนะคะ จะเป็นวัสดุหนังผสมผ้านะคะ ส่วนเบาะคนขับค่ะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด 6 ทิศทางแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกบนพวงมาลัยได้เลยค่ะ แล้วก็หน้าจอคนขับนะคะ จะมีหน้าจอขนาด 7 นิ้วค่ะ แสดงสถานะการขับขี่หรือว่าการตั้งค่าโหมดต่างๆ บนนี้นะคะ และถัดมาค่ะจะเป็นหน้าจอกลางนะคะ ที่เป็นหน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วนั่นเองค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อแบบไร้สายได้แล้วนะคะสำหรับรุ่นที่ประกอบในไทย และหน้าจอนะคะยังจำค่าได้แล้วด้วยค่ะสำหรับรุ่นที่ประกอบไทยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องหญิงแสดงสถานะ กล้องถอยหลังให้ดูค่ะ อันนี้เลยค่ะจะเป็นกล้องถอยสำหรับรุ่นที่ประกอบในไทยสำหรับรุ่น D นะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นจอที่เป็นจอแสดงผลกล้องถอยนะคะ มีเส้นกะระยะให้ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเสียงเซ็นเซอร์ หรือว่าสัญญาณกะระยะด้านหลังของเรานั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวหนิงพาไปดูด้านหลังกันต่อค่ะ สำหรับด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังผสมผ้าเช่นเดียวกัน เบาะด้านหลังสามารถปรับพับได้ 60-40 แบบนี้เลยค่ะ จะนั่งฝั่งหนึ่งพับฝั่งหนึ่งหรือจะพับทั้งหมดก็ได้นะคะ และเบาะด้านหลังเนี่ยก็ยังสามารถติดตั้ง ISOFIX ได้ 2 ตำแหน่งด้วยนะคะสำหรับ MG4 ของเราค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังจะมีตัว USB ด้านหลังให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็น้องหญิงแถมเป็นพรมพร้อมกับผ้ายางกระดุมให้แบบนี้เลยนะคะ และรุ่นประกอบไทยค่ะ ประตูด้านข้างของเขา มีตัวที่วางแก้วมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารก็มีตัว มือจับแบบนี้มาให้แล้วนะคะ3ตำแหน่งแบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันหน้ารถนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ MG4 รุ่น D หรือรุ่น X และรุ่น V นะคะหญิงก็จัดโปรไปเลยค่ะสำหรับ MG4 นะคะ เป็นโปรฟรีดาวน์หรือ0บาทนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 3,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ฟรีชุดแต่งรอบคันพร้อมสปอยเลอร์แบบนี้ แล้วก็มีประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม KICKSENSOR ให้ด้วยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 1.59 น้องหญิงก็สามารถจัดให้ได้ค่ะ ฟรีชุดแต่งรอบคันบวกกับประตูท้ายไฟฟ้าให้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากได้จะเป็นตัวฟรีดาวน์หรือฟรีล้อแม็กก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอเพียงทักมาแล้วก็แจ้งน้องหญิงมานะคะ ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนน้องหญิงจัดให้ตามคำขอลูกค้าเลยค่ะ แต่งรถตามสไตล์ของลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงฝากช่องทางการติดต่อไว้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยน้องหญิงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนค่ะ ลูกค้ากำลังจะมาแล้วขออนุญาตไปส่งมอบก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ